ทุกคนถ้าพีพีเอซท่านไหนดูนะทุกคนว่าลาลาท่านนี้ซส้ออะไรนะแต่ศูนย์จำหนาำา้าเขาได้เดยเขาอยู่สงสามว่าทุกคนใช่ไหมช่วยบอกสูน์หน่อยว่าคนนี้ซื้ออะไรนะขอโทษทีที่ศู์จำชื่อเขาไม่ได้สวยมากทุกคนตัวจริงตัวจริงสวยมากปลาจิ๋วพี่นอ้องเอยคนเยอะมากๆล่าสุด สวัสดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายยู่ทีหน้าห้างไอคอนสยามนะทุกคนซึ่งวันนี้เป็นวันที่27นั้นะนั่นก็คือวันลอยกระทงนะเองนะทุกคนก็คือวันนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพรบรรยากาศทุกคนนะว่าจะสวยงามขนาดไหนวันนี้จะมีผู้ไหมทุกคนนะศูนย์อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะรอติดตามคลิปของหมอศูนย์ลน์ทุกคนคือบรรยากาศล่าศูดนี่นบอกเลยว่าหน้าห้างไอคอนสยามแทบแตกทุกคน,นก็มีเวทีตรงนี้ ก่อนมารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปของมอสูคนไลค์นะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูควาบรรยากาศล่าสุดกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรทุกคนจ้าพรพยาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าท่องเที่ยวนะคือวันนี้บอกเลยว่าน่าจะสนุกและสวยงามสุดๆเลยทุกคนอยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะแต่สู์ไม่รู้ว่าหน้าห้างไอคอนสยามนี้จะมีการแบบจุดพุ้มไหมทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันคือ คึกคักมากทุกคนตรงนี้ไม่น่าจะว่าเขาทำอะไรกันนะโอ้เข้าแจกกระเป๋าทุกคนอ่าแจกกระเป๋าเราต้องไปสกิลแจกกระเป๋าก็ต้องมีสแกน QR โค้ดด้วยทุกคนนะอ่าโอ้โห,โหทุกคนสุดๆทุกคนโอ้โหงานลอยกระทงเมืองไทยทุกคนบอกกันเลยว่าประเทศไทยนี่คือแบบสืบสานงานลนอยกระทงมาจากยังยาวนานนะทุกคนอย่างช้านานนะคือโอ้โหแบบ ถ้าเขาได้จัดงานอะไรนี่คือแบบคือแบบใหญ่จัดแบบยิ่งใหญ่เลยทุกคนประเทศไทยนะอ่านี่ทางเข้าของไอคอนสยามคือแบบเยอะมากๆทุกคนนะนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยบอกเลยว่า,เย,วาเยอะจริงๆวันนี้อ่าคนไทยมาเยอะนะทุกคนด้านที่สุดเห็นนะคนไทยมาเยอะไ วันนี้คนเจ้าตัสุดโอ้ทุกคนนางงามอันนี้คุณขุนว่ะอ่าใช่โยชิหรืปุป่าทุกคนใช่พี่โยชิรุปานี่น่าจะใช่สวยมากทุกคนเห็นตัวจริงกนะ็สวยมากเหมือนไอเหมือนควันเลยอาพี่โยชิแน่นอนสวยมากทุกคนตัวจริงนะเพิ่งเห็น เขามาร่วมงานลอยกระทงด้วยทุกคนสวยมากทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตตอนค่ำๆนะแล้วก็กลางคืนแล้วทุกคนคีิดยาวๆจัดจัดเต็มแบบยาวๆเลยทุกคนนี้หน้าทางเข้าคือ เต็มคาราเบียวทุกคนทุกจุดนะไอคอนสยามนี่คือหน้าทางเข้าทุกคนโอ้หน้าทางเข้าทางออกทุกคนอ่าใช่ละก็จะมีแบบอ่าเขาแต่งชุดไทยทุกคนหน้าแบบนี้โอ้โหสวยมาก อ๋อแล้วก็จะมีนางงามมาทุกคนออกมานะคือวันนี้งานจัดหนักจัดเต็มจริงๆ <refugee> สวยมาก เท่พี่น้งนองเลยคนเยอะมากมากล่า,าสุดโอ้โหคนเยอะจริงๆทุกคนเ<ฮ>ทพมานอยากเสื้อทุกคนงานงานลอยกระทงเมืองไทยบอกเลยว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆทุกคนป้าที่โซ ปาดปาดพี่น้องไปแลามาดูมาดูนางลำกันทุกคนนะนางลำนี่งามมากมากอ่าปาดปาดปาดพี่น้องช่วยงามจริงๆเลย โชคดีมากทุกคนเรามาทันตรงที่นางลำเขาจะอะันนั้นทุกคนโอ้ทุกคน,น,นข้าจะเป็นแบบแห่ทุกคนแห่อันนั้นนันทุกคนวันลอยกระทงนะนี่นี่ทุกคนสวยมากทุกคน อันนี้สื้ออะไรเนาะทุกคนอันนี้สูนไม่แน่ใจนะว่าเขาเสื้ออะไรนะน่าจะคนหลังอยู่ทุกคนนะ คลิปนี้สูนน่าจะเอาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูคือเนรทุกคนแบบสดๆนะเดี๋ยวสุนก็จะลงให้ทุกคนดูละนั่งรำทุกคนเก็จะมาแห่กันนะทุกคนช่วยมากเดี๋ยวเรามาดูม,มกงกวฎกทุกคนว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะ แทบแตกเลยแทุกคนนะคือแทบแตกเลยแหละหน้าไงไอคอนสยามนะล่าสุดคนเยอะมากๆล่าสุดน,นะโนน้นทางนู้นก็เต็มทุกคนนะ กดมาที่กันไปกันได้สังเกต <inaudible> <inaudible> ทุกนาทีเลยทุกคนนะ มาดูข้างหน้าได้ดูทุกคนว่าใครนะซึ่งศูนย์จำหน้าร้แต่ศูนย์จำซื้อเขาไม่ได้ทุกคนนะลาลาส่องสามอันทุกคนถ้าพีพีเอซีท่านไหนดูนะทุกคนว่าลาลาท่านนี้ซื้ออะไรนะแต่ศูนย์จำหน้าเขาได้เดี๋ยวเขาอยู่ส่องสามว่าทุกคนใช่ไหมช่วยบอกศูนย์หน่อยว่าคนนี้ซื้ออะไรนะขอโทษทีที่ศูนย์จำซื่อเขาไม่ได้ Suối ma tôi khuôn to chính tôi chính suối <laughs> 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 ช่วมองทุกคนวันนี้โชคดีมากทุกคนได้่มาเห็นลาลานะทุกคนลาลาไทยนะสวยจริงๆนะทุกคนดัาจะแจกคซื้อติดค่าที่ไหนก็ได้ทุสนสองร้ยอยัอยน่นเองนะ ปเรามาดูตรงนี้ทุกคนตรงนี้ก็จะมีเบทีเหมือนกันทุกคนนะเราส่วนนี้เดินอ,อ้อมไปอ้อมมาเลยทุกคนเพราะว่ามันเป็นงานจุดนี้นะส่วน,นก็อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคน,นได้ดูว่ามันเป็นอย่างไรล่าสุดนะ เาละทุกคนสำหรับคปนี้สูตรก็มาอัปเดตภาพบรรยากาศรอบอ5โมงครับทุกคนคือผู้คนลังหลกันเข้ามาเที่ยวไอคอนสยามกันเยอะคนนะคือผู้คนเขาก็มาแบบจัดมาเที่ยวงานลอยกระทงกันทุกคนตรงไอคอนสยามกันแบบโอโ้โหคึกคักเลยทุกคนล่าสุดนะวันนี้วันที่27พฤศจิกายนปี2 5 6 6คือจัดเต็มมากๆนะเอาละทุกคนถ้าชอบคีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปขอามาสูตรนะครับผมสำหรับคปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับเจอกันใหม่รอบ หกโมงเจ็ดโมงในทันทีทุกคนอ่าทุกคนเดี๋ยวอยจะขึ้นไปตาลากำลังเดินอ่าทุกคนอย่างนี้อ่าทุกคนเอ้ยเบิร์กับพี่น้องศูนยโมโหซื้อเพิ่นจริงๆทุกคนนะแต่ว่าศูนย์อ่าจำนาเพิ่นไรทุกคนลาลาซ่องสามนะทุกคนสวยมากมาทุกคนสวยมากจ้มาทุกคนส้ามาอ๋อสวยจริงๆ,ๆ เสียรายทุกคนศูจำเขาไม่จำชื่อดาราท่านนี้ไม่ได้นะทุกคนถ้าพี่พีเอฟซีตดรู้ก็อย่าลดืมดมิ้นบอกชูนไว้นะครับว่าผมผมว่าดาราท่านนี้ชื่ออะไรแต่ชูนจำหน้าเขาไรเดี๋ยวทุกคนไปแล้วผู้คนเยอะมากไปทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบารย์คับ<น>